เขาเรียกเครื่อง4แกน tool มี12ป้อมมีดนะนี่12ป้อมมีด หัวจับ6นิ้ว มียันศูนย์ท้าย มี tool eye ด้วยนะ อันนี้ชุดติด tool eye อยู่ตรงนี้ มี tool eye ด้วย tool eye อยู่นี่เขาไม่ได้ใช้ นี่มีช่องใส่ด้วย tool eye นี่ เป็นแขน tool eye ตัวเทียบมีด tool eye tool eye โมริไซกิ SL 154Y control มิตซู เครื่องปี 2001 เครื่องปี 2001 อ่ะประมาณนี้มาดูของเก่ามั่ง ของเก่าเหลืออะไรบ้างเอ่ย มี ตัวนี้ คิล่านะตัวนี้ VMC 30 ฟานักรุ่น 21 ฟานักรุ่น 21 รุ่น 21 โอเค ตัวนี้ก็ ปี 2003 คิตามุระ My Center Zero คิตามุระ My Center Zero ฟานักซีรีส์ 18 IMB นี่ control พร้อมใช้เลย เกือบแล้วลูกค้าถามหลายเจ้าเลย ตัวนี้ มากิโน FNC 106 มากิโน FNC 106 มากิโนจะมีเยอะนะ มากิโนมีเยอะมากเลยมี1 2 3 4 เครื่องมากิโน แล้วก็มีโอกุม่า Machining Center กับแท่นกลึงตัวใหญ่ เขาต่อเบรกเกอร์ให้แล้ว เดี๋ยวลองไฟให้ดู Machining Center โอกุม่า MC 50 VA แล้วก็เครื่องกลึง CNC โอกุม่า LC 40 แท่นกลึง รวมของเก่าด้วยมี3ตัวยามาสกิ 610 คูณ 1,500 หัวจับ 20 นิ้ว รูผ่าน 4 นิ้ว ตัวนี้ OKK แล้วก็มาโอกุม่าเมตร 25โอกุม่าเมตร 25 กลึงงานได้ยาวเมตร 25จะมี3ตัวนะแท่นกลึงโอคุม่าเมตร 25 OKK เมตรครึ่ง แล้วก็ ยามาซากิเมตรครึ่ง3ตัวเหลือ3ตัว คร่าวๆก็ประมาณนี้อ๋อให้ดู V5 อีก2ตัว V5 อีก2ตัว ยัง ไม่มีเจ้าของนะครับ มากิโน่ V5 ปี1997กับปีอ๋อตัวนี้ปี2000อีกตัว1997ตัวปี2000นี่เป็น spindle high speed รอบ 20,000 ตัวนี้ มีช่องเสียบการ์ด 16i 16i มีช่องเสียบการ์ด ส่วนปี1997ปี1997เป็น รุ่น16เป็นตัวธรรมดา ตัวธรรมดา โอ้ยัง ประกอบไม่เสร็จนี่ ยังประกอบไม่เสร็จ ตัวปิดแกน Y ยังไม่ได้ใส่ อีกประมาณ1อาทิตย์นะ ต้นเดือนหน้า เปิดอีก2ตู้ ฝ่ายขายของเรามาแล้วน้องนนท์ นัดลูกค้ามายกเครื่อง แล้วเดี๋ยวว่างก็จะรีวิวให้ดู ว่างก็จะรีวิวให้ดูนะทุกเครื่องเลย คลิปนี้เช้าๆเพิ่มประมาณนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวขยี้แต่ละเครื่องให้ละเอียดละเอียดเลย รีวิวให้ดูทั้งหมดเลย เจอกันทุกวันนะครับโกดังเกียวโตกาญจนบุรีอยู่เยื้องเขาชนไก่นะครับตำบลวังด้งอำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรีมันจะอยู่ติดกับตำบลลาดย่า ถ้าตำบลวังด้งไม่ค่อยมีคนรู้จักถ้าตำบลลาดย่ามันจะ มีค่ายทหาร พลเก้านะค่ายสุรศรีแล้วก็วัดทุ่งลาดย่าหลวงพ่อลำไยจะดัง อยู่ติดๆกันแหละ ขี่ไปที่แยกไฟแดงลาดย่าก็ประมาณ5 กิโลได้ เนี่ยเขาชนไก่อยู่ตรงเนี้ยศูนย์ฝึกรด.ภาคสนาม โอเคคลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว มีอะไรคืบหน้ารีวิวให้ดูนะครับสวัสดีครับ